โอ้โอ
โอ้ย
สวัสดีครับ
้ no โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม
สวัสดีครับ
Random Rumble ครับ เป็นเกมที่ให้เรา Random อาวุธแล้วก็สู้กับคนอื่นแบบนี้ แบบนี้ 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 นี่ นี่นี่
เฮ้ยพี่แป๊บนึง
แล้ววันนี้เนี่ยเรามันค่อนข้างจะชุลมุน
ไม่โดนไฟฟ้า
ดุงดุง
เล็กน้อยครับ
ดุง
เพราะว่าเรามากันทั้งหมด
ดุงงูดุงงู
เอ่อ สี่คนแต่
เป็น
งูครับ
ว่า
เป็นแก๊ง
งู
หนึ่งคนไม่ได้คุยกับเราครับ มีแค่สามคนที่คุยกับเรา
ใครคนไม่รู้
คนนี้คุยคนคนนี้ไม่ได้คุยกับเรา
ก็คือใน
แล้วเราก็เออโอ้ยมันชุลมุนจังวะ
ยิงไม่
เอานี่กันนี่เออ
ยิง ผมกดไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีมเต้นดีมเต้น เอ้ย
ผมกดไม่ได้
เออดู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 
ดูพี่ดู
โอ้โหโอ้โหเสียงแล้วนะ เสียงโคตรโอ้โอ้โอ้อะไรมั่วอะไรมั่วมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเออโดนช็อต
ไปละ
วัดตาเฮกเสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียงโคตรดัง
เออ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 อย่าเป็นสิ่ง
พี่ใคร
คือแตก
คนนี้ก่อน
เสียงดัง
ใครมาอีกคนอ่ะ
โอ๊ย
โอเค
ไกลละไกลไกลแล้วไกล
เดี๋ยวเรานี้ก่อนดีกว่าครับเราพูดดังแล้วมันจะเป็นเสียงสะท้อนนะครับ
ยิง
<laughs> น่าเสียงสะท้อน โอ๊ย
เออ
ใครมันเอาระเบิดนิวเคลียร์มาลงเนี่ย
ตายพี่โบ
ดีมครับพี่ดีม
เสียงสะท้อน
อุ้ยดีมาจากไหนนี่
โอ้โหเสียงสะท้อน
ต้องการ
เอ้ยนี่แช่แข็ง
พี่
โอ้
มาดิ
เอ้ยเอ้ยเอานี่ไปกิน
ทิกกี้มาดิ
เอานี่ไปเอ้ยมัน คิวยาว พูดเลยวะเนี่ยคิวยาว เฮ้ยเอานี่ไปกินแช่แข็ง
พี่สวง
เออแตก
เออเออ ตายอีกแล้ว
เสียงดังมากครับ เฮ้ยดีมนอน
ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว
เฮ้ยมันเตียงจาก Minecraft
ตัดเป็นเทียม
โอ้ ตูม ตูม ตูม
ครับดีด้วย
เออ
ปิ้ว ทำอะไรได้วะ
เอานี่ไปกิน กระดองจากมาริโอ เฮ้ยนี่เอานี่ไปกินด้วย แช่
อืม
มีคนลุ
แข็ง
ไป
มผม
กิน
ตูม เฮ้ยตูม
โอ้ย
มีคนที่ลุมครับ
ตื่นตื่นตื่นรัสเซียรัสเซียรู้จักไหมรัสเซียปืน หวาปุ้งเฮ้ย เฮ้ยดีมนอน
อ่า
เฮ้ยหลับดีกว่าหลับดีกว่าปุ้ง แตก หลับดีกว่า โอ้ยโอ้ย
พี่มาเลยของ
หลับดีกว่า หลับดีกว่า เฮ้ยดีมลอยขึ้นไปแล้วดีมลอยขึ้นไปแล้วโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นอะไรกันเต้นอะไรอ่ะ
ไอพี่เต้นดิ
นี่แช่แข็งให้เลยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้เสียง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 
ผมอยากเป็น โอ้
Double
แล้วก็ตาย
โอ้ my god
kill double kill
เสียงสะท้อน เสียงโคตรสะท้อนนะ โอเค
ผมคือดะผมคือเทพเจ้าของโกคูรุ่นใหม่
พี่ครับ
ไอ้โกคู โกคูเหรอ เจอนี่มันโกคู
โกคูรุ่นใหม่
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ชักบอยทำไมเสียงสะท้อนได้เถื่อนมาก
เออ เออชักบอยเสียงสะท้อนได้เถื่อนมาก เสียงสะท้อน เฮ้ย ขอ ขอชนหน่อย ขอชนหน่อย เออ เออ เออโดด
อืม
โดด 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 combo combo แย่เฮ้ยดีมอีกแล้ว
โอ้โอ้ยโมโอ้ตาย
ดีมฆ่าอีกแล้ว ดีมมันปล่อยระเบิดนิวเคลียร์อีกแล้ว
ผมเกลียด แล้วคือประเด็นดีมก็ตายกับเราด้วย
อ้าว
อืม
อ้าว
เฮ้ย นี่ชนะแล้วสิบห้า
โอ้
kill เฮ้ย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 มา no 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 no
ไอเกมที่ไม่จบกับไฟเดย์ไนท์ฟักกี้เขาไปดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูมันทำยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่จบกับไฟเดย์ไนท์ฟักกี้มันนี่
เออ
แล้วด้านล่างคืออะไร
ทำไมเสียงมันสะท้อนขนาดนี้เนี่ย
แจ็คบอยนี่ชื่อว่า โอ ซี จี เอช เหรอ
เสียงสะท้อน
ใช่หรือว่าเรียกผมได้ว่าอีท
เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไปแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เราขึ้นลงไปดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ยจะมอง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ใครเป็น impostor เฮ้ย impostor คือชักบอยจีจี
เขาไม่
ชักบอยจีจีเป็น impostor
อุตส่าห์ได้เป็น impostor ตายเลย
มาดิกาย
นี่ ท่องคาถา
มาดิ
ไฟฟ้า
มากายมา
แต่ดีกว่า
อืม
ของไม่น่าสนใจ
เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง เอส พี ดีผู้ให้โนหนึ่ง
อย่า ตาย
โนหนึ่ง
ตาย
เอส พี ดีผู้ให้โนหนึ่ง
ตาย โอ้ดีมแตกหนึ่ง ศพแรกผ่านไปศพสอง
เอสพีดี
ศพสอง ศพสาม ศพสาม เออเออเออแตกทั้งหมดเออศพที่สี่ศพที่สี่อยู่ไหนเออศพที่สี่เออ
ผู้ให้โนหนึ่งผู้ให้โนหนึ่ง
ศพที่สี่ศพที่สี่คือ
เอสพีดีผู้ให้โนหนึ่ง
คือใคร
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันมันบ้องมันบ้องโอ้โอ้โคตรแรงเลย พื้นชาร์จพลังแป๊บเลย
เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง้
เฮ ย
ผู้ให้โนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอสพี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง
เออ
เก็บได้
อิดฟรี โคบอลโคบอลอิดฟรี โอ้
พี่แดง
อิดฟรี เออเดี๋ยวเดี๋ยวโคบอลอิดฟรีโอ้ no no no
เฮ้ยดีมจากดาบไม้ครับยิงด้วย
โอ้ no ผมกำลังแตกเดียวมันมีดาบไหมครับเดียวมันมีดาบไหมครับ
มันมีดาบมันครับดีมันโกง
มาต
เออดีมันโกงมันเก่งไหมครับอ่ะเนี่ย
ี คุณไอ้
ดูดิมันมีดาบไหมครับอ่ะดูดิโกงเลยจัดเลย
เคียวราชัน
เฮ้ย อิดฟรีไม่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 
ราชัน
เฮ้ย
เคียว
ไม่โดนเหรอ
อุ้ยสู้คุณ
เคียวราชัน
มาค่ะ เร็ว
บอกแล้ว
เฮ้ย
อืม
อิดโฟ
เดี๋ยว
อิดเอ้า
เคียวราชัน
what the heck
เคียวราชัน
อุ้ย
เคียวราชัน
โอ้ยผม
กำลังจะฟรี
แตก
ได้ร่างพี่มา
เลย
พี่ผมได้ร่างพี่
ลาก่อน ลาก่อนใครได้อะไรใครได้อะไรลาก่อนลาก่อน
โอ้โหผมได้ร่างพี่โอ้โห
ไม่ลา
<laughs>
อุตส่าห์ดูดร่างพี่ได้นะเนี่ย
I like it cut G.
อะไรคีคาจีเหรออะไรคีคาจีอะไรคีคา จี
I like it cut G.
เฮ้ยมันจะอะไรคีคาจีเฮ้ยจัดการจัดการมันจะอะรัว
I like it cut G.
ไม่เป็นไร เราเป็นรถได้ let's go เฮ้ย อะไรคีคาจี อะไรคีคาจีอะไรคีคาจีโอะ
I like it cut G.
อุ้ย อุ้ย
ปุงเป้าปิวเป้าปึงปังโตเอออะไรคีคาจีใครคืออะไรคีคาจี
อุ้ยอุ้ย
เออเออจะแตกแล้ว
ไอ้ชักบอยดีเจเขาออกไปแล้วเหรอพี่
ตืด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  ชักบอยจีหายไปไหน
ชักบอยดีเจออกไปแล้ว
What the heck เออแตก What is ชักบอยจีจีหายไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ของดีว่ะอ่ะ
เฮ้ยผมได้ดาบไม้ครับ
ขึ้นสังเวียน เออ บังคับให้ขึ้นสังเวียนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวบินขึ้นแป๊บนึง แล้วก็เฟลทันเดอร์ นี่
อุ้ยปืนไอ้ของขี้โกง
บินแป๊บนึงบิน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 
เอ้ยชักบอยดีเจเขายังอยู่แต่ทำไมเขาไม่พูด
บินเออใช่เขายังอยู่แต่เขาไม่พูดแล้วแล้วปุย
อุ้ยเมื่อกี้ผมกด debuff อะไรอะ
คน debuff เหรอ
เมกาบัสเตอร์นี่เหรอเอ้ย ยิงแล้วได้เลือด
ปึ๊บโป้ง
อุ้ย
เฮ้ย combo หน่อย combo โป้งอุ้ยไม่ได้เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ combo ไปละ
แปลงเป็นรถ
เฮ้ยไม่ยอมดูดมา เฮ้ย
แปลงเป็นรถ
เฮ้ยไม่ เป็นรถทำไม จะเป็นรถ
ผมคือแพ็กแมน
มา มา รถเหรอ เป็นรถเหรอ เป็นรถเหรอ เอ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยดิเอ้ย เอ้ยเฮ้ยสังเวียน หนีไม่ได้แล้ว สังเวียนนี้หนีไม่ได้ สังเวียนนี้หนีไม่ได้ เออ หนีไม่ได้ บอกว่าหนีไม่ได้ เอ้ยอ้าแตก
หนีได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอ้ยรู้จักไหม
I like it cut G.
อะไรขีคาจีเอ้ยไม่โดนเหรอ อะไรผมพยายามโยยายาโยโยยายายาโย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 
สแลดนั่นเหรอ อ๋อชีส อุ้ย
I like it cut G.
เออ ค่ะ
อะไรที่ขาที
แตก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  ไป แล้วมันเลือดใกล้หมดแล้วมันเลือดใกล้หมดแล้ว เอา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 
ไม่ใกล้เลย
เอามันเอามันเออดักทางมันดักทางมัน นี่
อุ้ยโดนลุม
อะไร
I like it cut G.
อ่ะสิ
โดนลุม
เอามัน เอามันเลยดีม เอามันเลยดีม
นี่วิ่งเร็วแล้ว
โอ้ไม่ไปไปเร็วดีม จัดการมันให้ได้
เก็บแล้วได้ฮิว
มันหนี ดูดิมันเก็บเลือดเรื่อยๆเลย
เก็บแล้วได้ฮิว
I like it cut G.
เอออะไร ขีคาจีไม่ได้อีกแล้วเหรออะไรขีคาจีไม่ได้แล้ว จัดการมัน เอามันให้แตกมันเป็นรถ ลุมลุม
ไปซักชักบอยจีจีเขาหายไปแล้ว
โอ้มันเร็วโคตรเลยอ่ะดูดิมันวิ่งตั้งสี่สิบเลย เราแค่สี่สิบสองเอง เดี๋ยวโคตรไว โอ้ยนี่ วิ่งไวจัดๆแล้วดูดูทะลุกำแพงด้วยไอ้นี่เปิดโปรทะลุกำแพง
โอ้ยจุกได้ทั้งวันอะ เวทได้ทั้งวันอะ
<laughs>
ได้ทั้งวันอะ
เดี๋ยวโดนอะไรขี คาจี
I like it cut G.
อุ้ยอุ้ย ไม่โดนหรอกไอ้ยีคายี
นี่ นี่เดี๋ยวถอยก่อน ไปหาอาวุธดีๆมาใช้แป๊บ
ทางตรงอย่างนี้ได้เลย
ได้แล้วมา คิดว่าจะ สู้ได้เหรอ
อุ้ยได้มีหัวใจ อุ้ย เราไปอีกด้านเร็ว
<laughs>
นี่คือการจุก นี่คือการจุกของแพ็กแมน
โอ้
อ้าว ใครกระโดดใส่หัวผม
เฮ้ย
ยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
เฮ้ย ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ อย่าทำอย่างนี้เลย อย่าทำอย่างนี้เลยแพะแพ็กแมนนายมาสู้กับเราดีกว่า
อุ้ยดีมดักหน้า อุ้ยดีมอย่า อย่านะดีม ทั้งวันยังได้ อ่า
เฮ้ย
ไม่โดน
โอ้
ไม่โดน
หมดเวลาแล้วฆ่าไม่ได้ฆ่าแพ็กแมนไม่ได้
แพ็กแมนกินอย่างเดียว
แต่ฉัน I win นะ I win I win แล้วว่าแต่ชักบอลจีจีไปแล้ว
I won เขายังอยู่ในดิสเขานี่ไปแล้วนี่
ออกกำลังกายแป๊บ
คลิปนี้อย่างเกรียนเลย
เฮ้ยนี่โทรเฟซอยู่นี่พอดีเลย เอาไปปะ
เอาด่านที่สองนี่ด่านที่สองด่านที่สอง
ไม่รู้กดเลือกอะไรไปแล้วไม่รู้
ไม่นะ
เฮ้ยนี่ทุบได้ด้วย ดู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 เออเจอนี่แน่อย่าเหือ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 เพียงมีเพียงแค่ผู้ชนะเท่านั้นที่จะทุบได้เอาด่านที่สองนะ
เอ้ยสกายสกายไม่นะ
ทุบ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 
เดี๋ยวมันอยู่
ทุบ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 
มีการปิดมิวสิกแล้วก็เปิดอีโมเหรอ
ทุบโอเคเฮ้ย
อุ้ยผมได้ของเทพดิเจี้ย
เฮ้ยผมได้ของเทพ
อุ้ยโอ้มีคนได้ได้ของที่โกงมีคนได้ได้นี่ได้นิวเคลียร์
แตกเลยอ่ะไอ้ไอ้ของที่โกงโคตรโกงเลย
ใช่นะกับ
นี่หน่อยสิ
ใช่นะกับเบลีใช่
นี่หน่อยสิ
นะกับเบอันใช่นะกับเบลีดีอันใช่นะกับเบลีดีเบลีดีใช่นะกับเบเกอรี่อันป้าเอ
เฮ้อเรียบร้อยโอ้งเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ได้ เราต้องรีบไป King of the Hill
I like it cut, G.
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย แตกเหรอเฮ้ย ไม่นะ พี่เต้ ไม่ เอ้ยไม่มันรอดได้ไงกัน ดูเฮ้ยดูดิคะแนนมันพุ่งมากเลย เฮ้ย นี่นี่เร็วๆรีบรีบ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เอทูท็อปไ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 ปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเร็วๆ
ไปยิง sniper อย่างแม่นมีคนโดนด้วย
มามามาขึ้นมาตรงนี้
นั่งรอเลย
อ่า ได้ เราจะให้เขาชนะแบบง่ายๆได้
ก็
เออ
โอ้ผมได้ตั้งสามพันแปดแล้ว
ตายเถิด
ใช่แต่กับเบอร์รี่ดีเบอร์รี่ดี
no ตายเรียบร้อย
อุ้ย ไม่ผมตาย อุ้ยลุ้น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 จะมีจะมีแพ้หรือเปล่า ทางไหนเอ่ยนี่ไง
นายสู้ในสนามของฉันอะไม่รอดหรอก
ทางโรงเรียน
<laughs> ถึงนายจะสู้ในสังเวียนแต่นี่คือสนามของฉันมันมีเลโก้เต็มไปหมดเลย
อุ้ย Demon Step ได้เวลา Demon Step Explosion แล้วก็เอ็ก
อะไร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 
เอ็ก โพชั่น
explosion explosion เหรอ โดดหนีแม่งเลย explosion เหรอ explosion เออ explosion explosion เฮ้ยเฮ้ยเออมันสะดุดเหมือนกันแตกไปดิแตกคู่ไปดิแตกคู่ไปดิ
เฮ้ยได้เวลาสุ่มดีวับ
แล้ว มาแล้ว ไหนเฮ้ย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 
ตึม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 
เฮ้ย
ตึมตึมตึม
ฮ่า
ตึมตึม
แตกด้วย
ระเบิด
ฮ่า เฮ้ยดีมมันมันเป็นพลังจากคนเดียวเลยดูดิเฮ้ยดีมเฮ้ยดีมมันเป็นพลังจากคนเดียวอยู่ตรงนู้นไปร่วมมือกันฆ่ามันดี
ไปเล ย
เห็นไหมดีมอ่ะ เฮ้ยมันชนะเราแล้วเรารีบไปดูมันก่อนดูดิมันคะแนนเจ็ดพันแล้ว เจ็ดพันแล้วไปเร็วมันคะแนนเจ็ดพันแล้ว มาเร็วไอ้ดีม
อะไร
จะทำอะไร
I like it cut G.
ทำอะไร
I like it
ดีม
อะไรที่โกดชื่อเหรอ
cut G.
เฮ้ย
Cut G.
ดีมมึงนายทำอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
มันมีคนขี้โกงอะไรขี้โกงจู
เออดีแม่ง คตรขี้โกงเลย นี่ไม่โคตรขี้โกง ตายอะไรขี้คาจีอะไร เออเออบล็อก
นินจารันมาแล้ว
เร็วๆโอ้ยมันฆ่า โคตรโกงเลยดิไม่เราแพ้แล้วแหละ สู้มันนะเดี๋ยวเราไปเก็บแต้มมันนึงนะ ฆ่ามันดีดีไม่โคตรขี้โกงเลย ดีมันโคตรขี้โกงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหมัวแต่สู้ <laughs> แพ้เลย โอ้ my god <laughs> ดีมเอ้ยดีม
ตาย ดีมตาย
เอ้ยดีมตายเหรอแต่แต่คะแนนมันเยอะเกินไป เราสู้ไม่ไหว คะแนนมันหนึ่งหมื่น <laughs> โอ้
ไม่ดีที่โกง
โห ดีมขี้โกงอ่ะ <laughs> ดีมโคตรขี้โกง
เออ ผมร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ขี้โกง <laughs> ดี
ร้องไห้แล้ว
เยอะเยอะ เต้นโชว์
อืม เราร้องไห้แล้ว เราร้องไห้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกขอทำการบ้านแป๊บ
อันหน้าหนี
ทำการบ้านแป๊บ
ด่านเดิมด่านเดิมพี่ด่านเดิม
นี่ด่านเดิมด่านเดิมสนุกดี พี่ดีมทำการบ้านแล้ว
แค่นี้ผมก็จะชนะแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีดีม
รวมร่างกับดีม โอ้
ดีมเขาจะตึ๊ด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 ใส่ผมเนี่ย
ไปดีกว่า พุดไปละ เฮ้ยเราไม่ได้เล่นในโหมด King of the Hill ไม่
ขอดูกลุ่ม
ไปเราไม่ได้เล่นในโหมด King of the Hill แล้วเราต้องสู้กันอย่างเดียว เฮ้ยโอ้เรากลายเป็นดาว นะหนีแป๊บ เบื่อ เฮ้ยไม่ได้เราต้องอย่าให้ เอ็น พี ซี ลบได้ชนะ ลาก่อน
เฮ้ย
ตื่อตื่อตื่อดัดโต้ม
อุ้ยอุตส่าห์ได้เรือเอสพี่
ฮ่าฮ่า เอส
เรือของเอสน่ะโคตรยากกว่าจะได้
เอ่อ ใช่เฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออยากเข้าไปเป็นโปเกมอนไหม เอ้ยยืนนิ่งๆหน่อยดิ หน่อยโป่ง เฮ้ย เอ ไม่นะ ไม่ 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 เรากำลังตาย ไม่ นายทำอะไรลงไป
ตาย
นายทำอะไรลงไป
ผมเต้นโชว์หน้าพี่เลยได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย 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 ฮ่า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  ฮ่า ไหน โอ้ ไม่ ยก ออกกำลังกาย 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 แตก เออ เออออกกำลังกายเพิ่ม damage เพิ่ม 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 damage
มามาเลย
เฮ้ยตุ้มเฮ้ยตุ้มเรียบร้อยเป็นไง
<laughs> ขี้โกง เฮ้ยผมได้ได้ของโหดแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน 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 เออเป็นไงสามสิบเก้า damage เออโอ๊ยโอ้เจ็บโคตรเจ็บเลย <laughs> ถ้าเกิดแกจะได้ของขี้โกงนะก็ตายเถิด เฮ้ยแม่งไม่ตาย ไม่ ไม่ ฉันจะตาย ไม่ เออเออเร็วโอ้ย ตาย แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด
ไอ้
แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอดเฮ้ยมันมีปืน มีปืน มันมีปืน มันมีปืน แตก
ตาย
ไปผลิตสิทธิ์ดีกว่า ว่า ไง
Show me your moves.
ป่ง
เฮ้ยผมมีแก๊ปโปะ
เรียบร้อย แกปโปะ ออกกำลังกายแป๊บ
ไอ้ไอ้ดาบนี่ยังจะได้ไหมอีกเหรอ
ดาบโคตรขี้โกงเลยดาบนั้นน่ะ แต่ก็คงไม่ขี้โกงเท่านี้ที่เพิ่ม damage ได้เรื่อยๆ โอ้โห อย่างแรงเลย ติด burn ด้วย ไปแล้วจ้า <laughs> ใช้นี่เลย ใช้นี่ เฮ้ย มันทำอะไรมันทำอะไรเมื่อกี้
โอ้โหรุนแรงมันมา
เร็วเร็วเร็ว เร็วมันมาแล้ว โอ้ไปเร็ว โอ้โอ้ต้องกดเรื่อยๆเลยโคตรปวดนิ้วเลยนั่นมันเลือดเก็บเลือดเรียบร้อยหิวเสร็จแล้วอ่ะ พร้อมบวกแล้ว เอาตัวแตก ถ้าเกิดยังสู้ฆ่าไม่ได้อีกสองคิวแพ้นะ เอออุ้ยไม่มีดาบไหมครับ ดาบไหมครับโคตรโกงเลย ทุบทีละห้าสิบทุบทีละห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
มีขี้โกงจะจัด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยรถได้เหรอ
แล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยนายต้องฆ่าฉันเพราะรถนั้นก็ไม่มีประโยชน์หรอก <laughs> แถมความเร็วแค่ยี่แค่ยี่สิบแปดอะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ดู ดูนี้ซะก่อนสามสิบห้าความเร็ว
สามสิบเก้า
เฮ้ย ต้องรีบกดแล้วดิ เห็นไหมมันก็แค่ชั่วคราวไงล่ะ
อู้แน่จริงพี่ก็มาสู้ดิอู้ดีอย่างเดียวเลย เฮ้ย ชาลา
เฮ้ย
เอชาลาอุ้ย อืมตาย ขี้โกง
<laughs>
ได้ได้ดาบนั้น
ดาบโกงไง ดาบโคตรขี้โกง
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ลูกเตะวายุ ลูกเตะ วายุ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อุ้ยอะไรวะน่ะ โอ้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  โอ้
อุ้ย
เจ็บไม่คันเก็บเลือดแป๊บ
พี่จะคันหรือยังผมได้เซตเทพแล้วนะ
เฮ้ยนั่นมันอันไดเทพนี่หว่า ไม่โดน
เฮ้ย
ได้เทพเทพ เทพโอ้ย เออ แตกแตก ดูเลือดอีก โอ้โอ้ยโอ้ยแตกแตกจริงๆนะเนี่ย แป๊บ เฮ้ยโดนได้ไงไม่
sniper sniper
อาวุธเทพ อาวุธเทพโน ทำไมนายทำอย่าง
sniper
อ้ากดแล้วนะ
อันไดเทพ อืม
ตาย
ก็ตาย
<laughs>
หัดมานานเท่าไหร่แล้วนี่
เออมา มาเถอะโอเค จบสักที นั้นก็ได้เวลาที่เราต้องจบคลิปกันแล้วแหละนะ คลิปนี้นานจริงๆ
เกรียนไป
โอเค นั้นเอาเป็นว่า
เกรียนเกินไปแล้ว
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เฮ้ย
และกดกระดิ่งกิ๊งๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะโอเค
ถ่ายปกด้วยพี่
บาย
ถ่ายปก